โอ้โหทุกคนครับนี่เห็นไหม ช่วงนี้เห็ดขมิ้นนะครับออกเยอะมากๆเลยเห็นปะ เห็ดขมิ้นเนี่ยเอาไปแกงก็อร่อยเอาไป ปิ้งนะครับเอาไปปิ้งเอาไปเจียวใส่ไข่ก็อร่อยนะครับเนี่ยเห็ดขมิ้นกินได้นะครับ นี่แหละครับทุกคนครับผมกำลังเก็บเห็ดขมิ้นที่จังหวัดพะเยานะครับในป่าจังหวัดพะเยานะครับในช่วงเดือนกันยายนแบบนี้ฝนตกเยอะเห็ดขมิ้นในป่าที่จังหวัดพะเยาออกเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าทางจังหวัดอื่นจะเรียกเห็ดขมิ้นว่าอะไรบ้างแต่ทางจังหวัดพะเยาจะเรียกกันว่าเห็ดขมิ้นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ามันมีสีเหลืองคล้ายๆกับขมิ้นแบบนี้เลยครับ เห็ดขมิ้นนะครับจะเป็นเห็ดที่ดอกเล็กๆสีเหลืองแบบนี้บางคนก็ขี้เกียจเก็บนะครับเพราะว่าดอกมันเล็กจิ๋วมากแต่ว่าลักษณะของมันพิเศษก็คือมันจะมีความเหนียวความกรึบความหนึบมากเลยนะครับไม่ค่อยจะเละง่ายนะครับ นี่แหละครับพอเราเก็บเห็ดขมิ้นมาแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วก็นำมาล้างน้ำแบบนี้นะครับล้างแรงๆได้เลยนะครับเห็ดขมิ้นนั้นเป็นเห็ดดอกเล็กๆที่ออกบริเวณหน้าผิวดินนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความเลอะโคลนเลอะฝุ่นเป็นธรรมดาสามารถล้างแรงๆได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าเห็ดขมิ้นนั้นมันมีความเหนียวความหนึบมากมันไม่เละง่ายเลยนะครับล้างหลายๆน้ำเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาไข่นะครับไข่ไก่มาตอกใส่แบบนี้ ใส่ซีอิ๊วลงไปเล็กน้อยนะครับบางคนเขาก็จะนำไปผัดนะครับไปผัดใส่ไข่บางคนก็จะนำไปเจียวบางครั้งก็แกงใส่ยอดฟักทองแกงเลียงแกงอะไรแบบนั้นแหละครับบางคนก็สามารถนำไปแอบนำไปหมก ได้เหมือนกันนะครับ แต่นี่แหละครับสำหรับเมนูวันนี้ผมจะเจียวใส่ไข่แบบนี้เลยครับ ทุกคนครับเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดที่สามารถกินได้ก็ตามนะครับเราควรที่จะต้องทำให้มันสุกนะครับถึงแม้มันจะเป็นเห็ดที่สามารถกินได้เนื่องจากว่าเห็ดนั้นเป็น เป็นเชื้อราชนิดนึงนะครับเป็นเป็นราชั้นสูงชนิดนึงถ้าเรากินเห็ดที่ดิบกินเข้าไปก็อาจจะท้องอืดหรือทำให้อาหารเป็นพิษได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกินเห็ดชนิดไหนก็ตามควรจะทำให้เห็ดนั้นสุกก่อนนะครับ นี่แหละครับเราเจียวไข่หอมๆเลยนะครับแล้วก็ใส่เห็ดขมิ้นเข้าไป เห็ดขมิ้นก็จะปนไปกับไข่เจียวเป็นเส้นเหลืองๆแบบนี้แหละครับ เห็นไหมล่ะครับเป็นเส้นเป็นเส้น คล้ายๆสีของเขานะครับพอเจียวออกมาแล้วสีออกเหลืองๆแบบนี้คล้ายๆกับหญ้าฝรั่นเลยนะครับหญ้าฝรั่นที่ราคาแพงๆเก็บที่เป็นเกสรดอกไม้ราคาแพงนั่นแหละครับ
นี่ อืม อร่อย หนึบหนึบกรึบกรึบนะครับ อร่อยมาก
นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าทางจังหวัดอื่นทำเมนูอะไรกันบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ หรือว่าจังหวัดอื่นจะเรียกว่าเห็ดชนิดอะไรกันบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์มาบอกเป็นความรู้กันนะครับ จังหวัดพะเยาเรียกว่าเห็ดขมิ้น มักจะนำมาคั่วใส่ไข่ มาเจียวใส่ไข่ นำไปแกง ใส่ยอดฟักทองอะไรทำนองนั้นแหละครับ